คลิปที่ อ่า ประทับใจหลายจะเอายังป่อน
ไข่เข้าบ่กิน
เออ จะเอาไข่ป่อนบุญรอด
อืมเอา
อืม บุญรอดกินไข่พี่น้อง เอ
รถกินไข่
อน้องติ๊กกระสร้างป่อนลูกเด้อเนาะ น้องอยู่ป่าเอายังป่อนน้อง
ป้าเอา ไข่
เอาไข่คือกัน
อืมมาเอาอยู่นี่เขาจะไปเขาไปส่ง
ได้ โอ
มามามา
้เนาะ น้องติ๊กก็เฮ็ดงามเนาะมื้อนี้เนาะ ทาแป้งแม่นบ่ ทาซบอีกป้าน้องบุญรอด ได้ลูก แซ่บบ่ นี่ทามีได้ล้านเนาะ
อันนั้นทามี่
ใช่
ในเขามีอันนั้น
ก็ได้ทามีนี่ ฮะ นี่ทามี
ในเขามี
อันนี้เด้เป็นผู้ใดนี่ เออทาแป้งงามอีกเด้อ อันนี้เป็นผู้ใด
เต่าน้อย
เต่าน้อย อันนี้เด้
นั่น
อันนี้เด้
เต่าน้อยก็มีจูน
อ่ะสบายดีท่านผู้ชมเด้สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชม sakjeuk channel
ผักจุกที่แนว
ไปลูก sakjeuk channel มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เต้าบ่ฮักแกะหรอก เอ้า เยอะ เจ้าแกะฮี ฮี ได้กับเต่าน้อยนี่นาแม่นบ่
ผมนึงก็บ่เห็นโทรหาบ่เห็น
เจ้าแบนหินหานอง
อืมอย่าแบนถิ่มบ่เนาะ นี่ยา
ใช่ใช่ใช่
แค่เอา
อีกินข้าวดีบ่ กินข้าวดีบ่บุญหลอด
อุ่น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 
อืมเขาดีกันนะ
เอมี่ มาเฮามี เขามีแต่เยินลูกจัก
เมื่อน้องลิน
บาตี้
เอ้บุญหลอดมื้อแลงพอมัดแขนให้เด้อ
นั่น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 
มื้อแลงพอชักมัดแขนให้เด้อลุงชักมัดแขนให้เด้อ
อ้าวลูกไปจับไปจับให้มันนะลูก
โอ้เดือกจับเนาะ
อืม
มื้อแลงลุงชักมัดแขนให้เนาะ
อืมมาแรงเดี๋ยวก็มัดแขนนะ
เนาะ มัดแขนแล้วก็บ่ให้แล้วถ้าเบิ่งเด้อบ่ให้มัดแขนหืม
มันบ่ให้
อืมโอ้ครูบาบุญชุ่มพุ่น ครูบาอยู่ประเทศพม่า
เลขยน
บุญหลอดกินไข่กินไข่แล้วกินหยังแด่
ไป เข้าก็บ่กิน
ข้าวบ่กินเทื่อ
อืม
กินแต่ไข่
กินแต่ไข่
เออป้อน
ชีนก็บ่กิน
ฮะ
ชีนก็บ่กินแค่
ซีนก็บ่กินกินแต่ไข่
กินแต่ไข่
เฮ้
แจง นั่งอยู่อันนี้
เฮ้เฮ้เฮ้
เออเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดอันนี้ซะบ่เนาะ
เฮ้เอิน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 
ไล่มาลงลุ่มเลยได้บ่
เสไป
ย่านย่านมีมัดมา มากัดบุญรอดก็
ไปสิ บ้าเนาะคุณนี่เนาะ
เอาน้ำมานะ หืม
ไป สิ
ดูที่เบล
เต่าน้อย อุ้ย
เอา
ชื่อกับปะนัน
เอาเกิบไปไว้ลุ่มลูกเอาเกิบไปไว้ลุ่ม
เอาไว้ลุ่มเอาไว้ลุ่ม
เอาเกิบไปไว้ลุ่ม
ไปไปคุ้มมานะไป
ลุ่มเปลือง
เอาไว้ลูก
เอาไป
เอาเกิบไปไว้ลุ่มเด้อ
เอาก็ไปวัยรุ่น
เออเอาเกิบไปไว้ลุ่มเบ้อแซ่บหลายแม่นบ่ แซ่บหลายแม่นบ่ จังแม่นเบานู่นเลยเนาะคือเนาะ
ดีแล้ว
คือขนาดเนาะ
มา
เชะ
เต้าก็วัยรุ่น
เอาเกิบไปไว้ลุ่มลูก
ไปไปไป
อันนี้เบาคำน้อยเป็นผู้เฮ็ดเอามากินบ่อันนี้นะเออจังซี่อันในเพกับแป้งเด้อ มีลูกเจ้าสองสามคนนี่นี่นะแป้งซอยเนาะ
อันนี้บตกตก
อันนี้แม่แม่จะบอกแม่ทามี่นะ เออ
เนี่ยอันนั้นลูก
เอาจับเชือก
ใน
ลูกเจ้า
อืม
ซื้อพ่อจะได้พ่อมา
ออกพ่อตาย
ซื้อหยัง
แต่อัน
จับเชือก
เขาบอกว่าชื่อหยัง
เออ
เชื่อเก็บบ้านตายแล้ว ยังลูกนี้ เป็นพ่อเก็บบ้านหันตายเลย
เออ
ลูกบ่าวแหลมอยู่พ่ออันอันพ่อเก็บบ้าน
พ่อเป็นคนลาวอ่ะ
อืม
คนป่า
พ่อ คนป่า
คืนตุแลนตก
ป้าอยู่ป้า คืนตุแลนอัน
เออ
เป็นมาไปเฮาคืนตุแลนตกหัก
เออเออเออซื้อไม่ยังเกาะ
อาจจะ
ซื้อไม่ยัง
ที่
เนียน
บุญบอล
อียังเกาะ
เออเฮาก็บ่เห็น
เจ้าก็บ่เห็น
แม่เกิดลำลัง
เออ
บ่เห็น
ยี่
ยี่
บุญรอด อีบุญรอด
เออบ่ได้เอาหยังมาตอนบุญหลอดเนาะ มีแต่ฝ่ายเด้อบุญหลอดเด้อ มีแต่ฝ่ายเด้อบัดนึงมอยนอนละสักจึกสิมัดแขนให้
ตัวชอบ อีรอด อีติ๊ก แม่นางอียง
เบิ่งเด้อ สักจึกสิไปเอาฝ่ายมามัดแขนกันเด้อ เด้อ
ยี่
น่าว่ายี่ยี่เฮ็ดสิเด้อว่ายี่
ยี่
น่ะ ไปตำน้องน้ำโทรศัพท์
ยี่แป๊บนึงเด้อ ลุงซักไปเอาฝ่ายมัดแขนก่อน
เดี๋ยวทำมาแค่แล้ว อีตอบุกมาไปเป็นอี
มัดน้องมัน
ในห้อง
กินเป็นแล้วลูก นั่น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  อิ่มเลยเนี่ยลูก ลูก อิ่มเลยเนี่ยเนอะ กินไปกันนั่นนั่นนั่น อิ่ม
เอ้ย
ที่นอนนี่นำเด้อ ที่นอนนี่นำเด้อ ที่ปูนอนนี้
อยากมัด
นอนอยู่แท้นอนน่ะมันนู่นหนู
บอกให้ คืออีติ๊กกับ
ติ๊กมานอนห้องนั้นติ๊ก
กับ
มานอนนี้
กบ
มานอนห้องบนหนู
กบ
คนบ่อยู่
คนบ่อยู่เดี๋ยวไปยักนอน เออทำนอนมาก่อนเนาะนอนนำนู่นเนาะ คนบ่อยู่เวทนอนตรงนี้
โอ้ย
นี่พี่น้องมาแล้วเนาะ นะ นี่คือ ฝ่ายมัดแขนของครูบาบุญชุ่มเด้อ เนาะ เพิ่นมาเล่าแล้วพี่น้องบูชาแล้วฝากมาให้เนาะ
ชิโอไป
มื้อนี้สิมามัดแขนบุญหลอด สติ๊กว่าบุญหลอดนี่ บุญหลอดนี่อันนั้น ให้กลางคืนเห็นบ่
ให้มันขึ้น
ให้เมื่อคืนเนาะ อ่า สักจึกสิมัดแขนบุญหลอด
บุญรอด
บุญรอด
นี่อีจอม
มา มาลงมา
เอ้ยมัน
เอ้
มาแค้น
นะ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  อ้าว หายกดนี้หายกดนี้หายกดนี้ดีกดเข่าดีกดเข่าดีกดเข่าเด้อควันเจ้ามาโฮมเด้อ ให้ใหญ่ให้สูงเด้อท้าวบุญหลอดเอ้ยถึงเจ้าสิเกิดกลางป่าก็ให้เจ้าไปใหญ่อยู่ทางบ้านเด้อ ใหญ่มาแล้วให้เจ้าได้ฮ่ำได้เฮียนเด้อ เด้อให้เจ้าใหญ่เจ้าสูงเด้อ เจ้าเกิดกลางป่าให้เจ้าใหญ่เจ้าสูงเด้อให้มัดไฟเส้นนี้แม่นอ่าไฟโอ้ดีใจ ดีใจ ไฟเส้นนี้แม่นไฟครูบาบุญชุ่มเด้อครูบาบุญชุ่ม มัดเจ้าแล้วขอให้ซุ่มให้เย็นขอให้ใหญ่ให้สูง <laughs> มัดเจ้าแล้วขอให้ใหญ่ให้สูง ให้อยู่ดีมีแห้งให้พ่อแม่ได้เพิ่งผ้าเด้อลูกเด้อ <laughs> มัดเจ้าแล้วขอให้ใหญ่ให้สูงให้พ่อแม่ได้เพิ่งผ้าเด้อล่ะเด้อ เด้อล่ะเด้อ อ่า ให้ใหญ่ให้สูงเด้อ ความเจ็บอย่าสู่ใดความไข้อย่าสู่มี เห็นบ่ ผู้เบิ่งซ้ายขวัญอยู่เพื่อเบิ่งขวาขวัญมาเด้อล่ะเด้อ ยามมื้อค่ำมื้อคืนอย่าสู่ซ้อสู่แอวเด้อ <laughs> นับแต่นี้ต่อไปเด้อล่ะเด้อ บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้ไอบ่ให้ปวดเด้อ <laughs> คือจื้อกันนี่เนาะ เนาะ จื้อกันเนาะ จื้อกันเนาะเอาพอกันอยู่ห้วยเมียงพุ่นนะ เห็นบ่ เห็นบ่ เอ้ นอนรับนอนรับไอ้รับสนิทเด้อล่ะเด้อ กินนมแล้วก็นอนเด้อ ตื่นมาก็อย่าสออย่าแอวเด้อ เป็นลูกผู้ฮู้ผู้ดีเด้อ ยินบ่ยินบ่ใหญ่วันใหญ่คืนเด้อ ผู้เบิ่งซ้ายเอ่อเอ่อฝนตกเจ้าสุแลนไปหน้าฟ้าห้องเจ้าสุแลนไปไกลเด้อ ขวัญเจ้าไปอยู่ไสก็ขอให้มาซะมื้อนี้วันนี้เด้อ <laughs> ยินบ่ อย่าให้อย่าสอเด้วันนี้นะ มัดแขนครูบาบุญชุ่มก็นี่นะ
ยังบุ้มบุ้ม
ยินบ่
เห็ดยัง
เออ เห็นน่ะเห็นบ่ดีใจเห็นบ่ เออ อิสิตังปสิตังตุมหังคิปเมวะสเมสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสปนิโสยถา <laughs> อ่าความเจ็บอย่าสู่ใดความไข้อย่าสู่มีเด้อล่ะเด้อ อ่าใหญ่วันใหญ่คืนเด้อโอ้ยดีใจพุ่นน่ะจับมือข่อย ดีใจเอ้ยดีใจดีใจดีใจอ้าวใหญ่สูงใหญ่สูง ฝ่ายนี่ฝ่ายครูบาบุญชุ่ม อืม ยี่ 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 <laughs> ไม่ทำพี่กับหัว ไม่ทำพี่กับหัว
ยี่
ไม่ทำพี่กับหัวเนาะ
ยี่ ยี่
อ้าว สุขีสุขี <laughs> อยู่ดีมีแหง หักแพงแบ่งปัน อ่าโอ้ยสิกินมือสิกินมือข่อยอีก อู้มาดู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 เอาเอาส่งมานุ่งให้ลูกเนี่ย
เปียกหมด
เปียกหมดเอาเยอะเปียกหมด อย่าเหี่ยวใส่กันเด้อ จะเหี่ยวใส่ข่อยแล้วมือสวยน่ะ เอ้ยตุ่มดุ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 ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อดึมดึมดึม
บาดตีน
เออบาตีนบาตีนโอเค
โอ้เท่เลย
ยึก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 ดึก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  นี่พี่น้องนะ มัดแค่ไหนน้องบุญรอดเร็วอันนี้ไฟ ไฟ ไฟนี่มันไฟคู่บาบุญชุ่มเด้อนี่บ่ได้มัดเข่ง มัดย่านๆไว้ บาดมันเข่งกับย่านเอาเด้อ อืมไปนี่นอนลาบเลยมื้อแรงเนาะนอนรับฟันดีเด้อหลาเด้อ เด้อบุญรอดเด้อ
น้องบ่เฮ็ดน้อง
มันจะบ่มีม่วงวาสนา
ตึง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 อุ้ยเหี่ยวก่อเนาะ
เนี่ยเจ้าเด็กน้อยกินเหี่ยว
คือเจ้ากินเร็ว
น่ะ
หักบ่หักบ่
ก็หักหักน้ำกัน
หักนำกันเนาะ
หักน้ำกันก็
ซอย
น้ำกัน
ซอยกันเลี้ยงเนาะ อีลี่ก็อุ้มบ่
ลี่ก็
อีลี่ก็หักบ่
หักหักหมด
หักหมด บ่นู่นเด้บ่นู่นอุ้ม บ่นู่นบ่อุ้ม
เขาบ่เขาบ่ได้ลงมาเขาบ่ได้มานอนจักเหือ
อ่า
แต่บ้านนี้คนนู่นไปดูนี่มาเถอะเนาะ
เพราะว่าบ่แม่นเมีย เขาสั่งแล้ว
เจ้าสร้างบ่นู่น
บ่มันนู่นเขาสั่งเมีย
โอ้บ่สร้างตีบ่นู่นว่าเจ้าบ่ให้บ่ให้แจ๊ะอยู่ไปตอนไปอันน่ะเอาหมูป่าน่ะ แม่นบ่
คือแม่นบ่คือแจะนะ
เป็นหยังคือคือบ่ให้นอนหม้อ
บ่ให้จักเลย
เป็นเป็นหยังคือบ่ให้นอนหม้อ บ่นอน อืม ติ๊กไอ้มีหยังสิให้โตเด้อ ไอ้มีหยังสิให้เนาะ พี่น้องท่านผู้ชมเนาะ กระตานี่ใส่เครื่องมึกอะไรเอามาใส่เครื่องแล้วเขาบ่ใส่ไอ้ เขาบ่ใส่
ไม่ยังนั่น เออเพิ่นมีข้างดีอยู่นี่
ของดีของดีของดี นี่ติ๊กเอา อันนี้ของเจ้าวะติ๊ก ของไม่เท่าวะ นี่จะเอาจะเอากระตา เด้อ จะเอาเครื่องใส่นี้ เอาเครื่องหมุนหลอดใส่นี้ อันนี้ค่อยซักแล้ว
ซักแล้ว
จะพับพับพับแล้วเอามาใส่นี่เด้อ ของเครื่องหมุนหลอดนะ
เครื่องมันโลด
อืม ยี่
หันก็เด้อบ่นึงตัดทิ้งหาลิ้นเด้อ เอ้า ไอ้ติ๊กแม่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เราพี่น้องเนาะได้มัดแขนให้ลูกบุญหลอดเรียบร้อยแล้วเนาะ ได้มัดแขนให้ลูกบุญหลอดเนาะเป็นฝ่ายมัดแขนจากครูบาบุญชุ่ม แห่งรัฐซ่านประเทศพม่า เนาะน้องบุญหลอดสิได้นอนรับฝันดีเนาะบัดนี้นะน้องบุญหลอดบ่ให้แล้วเนาะ
โอ้บริหาร
โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียง
เอาบนลิ้นเลย
หากไปหาติ๊กไปใส่นั่นไปใส่เครื่องไป
เท่านี้เนาะ อ่าขอขอบใจที่ท่านให้เกียรติติดตามรายการโอเค
นั่นใช่เครื่องใช่ นั่นแหละ
สำหรับค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ เอาบ๊ายบายท่านผู้ชมเลยลูก
บายบาย
บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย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 
เอ้ย
ว่าเขาหัวอยู่ไหนเนี่ย